ครั้นเวลาหัวค่ำ พระมหาบุรุษทรงเจริญสมาธิภาวนา บรรลุญาณที่หนึ่ง คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติหนหลังของพระองค์เองได้ ครั้นเวลาดึกสงัด ก็บรรลุญาณที่สองคือ ทิพจักขุญาณ สามารถยังเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ ครั้นเวลาใกล้รุ่ง พระมหาบุรุษก็สามารถทำให้กิเลสทั้งหลายดับสิ้นไป จนได้บรรลุธรรมอันประเสริฐ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
กิเลสเอ๋ย เจ้าสร้างเรามาเป็นเวลาช้านานแล้ว บัดนี้เราได้พบและทำลายเจ้าหมดสิ้นแล้ว
เมื่อพระมหาบุรุษตรัสรู้ธรรมสำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ได้ประทับเสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นระยะเวลาเจ็ดวัน จากนั้นจึงเสด็จออกไปยืนกลางแจ้ง ทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อระลึกคุณของพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรและอยู่ในอริยบทนั้นเป็นเวลาเจ็ดวัน ต่อมา จึงเสด็จไปจงกรมที่กึ่งกลางระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์ กับบริเวณที่ยืนทอดพระเนตร เป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อเสด็จจงกรมครบเจ็ดวันแล้ว ในสัปดาห์ที่สี่ ได้เสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิในเรือนแก้ว ซึ่งเทวดาเนรมิตขึ้นถวาย ซึ่งพระองค์ได้ทรงพิจารณาอภิธรรมในเรือนแก้วนั้น ตลอดเวลาเจ็ดวัน
น้องราคา น้องอรดี นั่นไงล่ะสมณโคดมผู้บรรลุธรรม
ใช่แน่แล้วพี่ตัณหา ต้องใช่พระสมณโคดมแน่แล้ว บิดาของพวกเราผู้เป็นถึงพญามารแม้จะยกกองทัพมาทำลายด้วยตนเองยังพ่ายแพ้กลับไป พวกเราต้องหาทางแก้แค้นให้จงได้
พี่ตัณหาพี่ราคา ในโลกมนุษย์นี้ น้องยังไม่เคยเห็นชายใดที่จะมีจิตใจหนักแน่นเอาชนะพวกเราสามคนพี่น้องผู้เป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงในกามฉันทะไปได้สักคนเลย น้องอรดีพูดถูกแล้ว พวกเราจะใช้ความเป็นหญิงผูกมัดพระสมณโคดมให้ติดตรึงลุ่มหลงอยู่ในกามฉันทะตราบนานเท่านาน เจ้าชาย เจ้าชาย เจ้า อ้ออ้ออ้อ
ธิดามาร พวกเจ้ากลับไปเสียเถิด สิ่งที่พวกเจ้าพยายามอยู่นั้น ไม่อาจทำให้เราลุ่มหลงได้ เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้ว
หม่อมฉันตันหากับน้องราคาและน้องอรดี ไม่ได้แกล้งใช้เล่ห์มารยาแต่พวกหม่อมฉันพึงพอใจในพระองค์จริงๆนะเพคะ
จริงๆนะเพคะ แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีชายใดที่ทำให้พวกหม่อมฉันพอใจและหลงไหลเหมือนอย่างพระองค์มาก่อนเลย
นั่นสิเพคะ พวกหม่อมฉันสามพี่น้อง ยินดีมอบกายมอบใจแด่พระองค์ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ขอแต่พระองค์พึงพอพระทัย แม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ตามที พวกหม่อมฉันก็ยินดีอย่างหาที่สุดไม่ได้เพคะ
เราได้บอกพวกเจ้าแล้วว่า เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้ว ยังจะมีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะแสวงหาได้ในที่นี้ จงไปเสียเถิด
ใบหน้าเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้
โอ้ช่วยด้วย โอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน โอ้ย ต่อไปนี้จะไม่มีผู้ใดทำให้พระสมณโคดมผู้ตรัสรู้บรรลุธรรมตกอยู่ในอำนาจได้อีกแล้ว
ในสัปดาห์ที่หก พระพุทธองค์เสด็จไปประทับเสวยมุติสุขที่ใต้ต้นมุจลิน ตลอดสัปดาห์นั้น มีฝนตกพรำตลอดเวลาพญานาคชื่อมุจลินทนาคราช เกิดศรัทธาจึงเข้าไปใกล้ แล้วเลื้อรอบพระพุทธองค์เป็นขนบ แล้วแผ่พังพานอยู่เหนือพระเศียร ป้องกันลมและฝน มิให้ตกต้องพระวรกายได้ ครั้นลมและฝนสงบแล้วก็คลายขนดออก แปลงเป็นมานพน้อย เฝ้าถวายบังคมพระพุทธองค์
ข้าพระพุทธเจ้า มุจลินนาคราช ขอถวายอภิวาทต่อพระพุทธองค์
ความสงัดเป็นความสุขของบุคคลผู้มีธรรม ความยินดีในที่สงัด ความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ความปราศจากความกำหนัด การพ้นจากกามทั้งปวงเสียได้ เป็นความสุขที่ประเสริฐในโลก การกำจัดความถือตัวตน เป็นความสุขอย่างยิ่ง
พระพุทธองค์เสวยวิมุตติสุขมาตลอดเจ็ดสัปดาห์ ยังไม่ได้เสวยพระกยาหาร ข้าพระองค์จึงได้นำผลสมอที่เป็นทิพยโอสถจากเทวโลก มาน้อมถวาย ขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิด
พาณิชย์ทั้งสองนี้เคยทำบุญร่วมกับเรามา ควรที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้พบพระพุทธเจ้า
ดูสิพี่ตะปุสะอยู่ดีๆเกวียนของเราทุกเล่มก็หยุดนิ่งเหมือนล้อถูกตรึงติดกับพื้นคนของเราช่วยกันเคียนตีวัวให้ออกแรงลากเท่าไรเกวียนก็ไม่ยอมขยับเลย
อืมแปลกจังทำไมถึง
พาณิชย์ทั้งสอง พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าขณะนี้มีมหาบุรุษเพิ่งจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้เกตด้านโน้น พวกเจ้าจงไปกราบเคารพและถวายข้าวสตุก้อนสตุผงที่พวกเจ้านำติดตัวมา พวกเจ้าก็จะพบกับประโยชน์สุขตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถวายข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงขอพระพุทธองค์ทรงรับด้วยเถิด
บาทของเราหายไปก่อนวันตรัสรู้ เมื่อครั้งที่รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ถาดทองที่ใส่มาได้อธิษฐานบารมีลอยน้ำไป คราวนี้นายพาณิชย์ทั้งสองมาถวายอาหาร บรรพชิตไม่ควรจะมีบาตรเกินกว่าหนึ่งใบ
ข้าพระพุทธเจ้าตปุสสะ และน้องพัลลิกะ ขอแสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา และขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองปรารถนาจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเพื่อไว้สักการะบูชาขอทรงประทานด้วยเถิด